ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรทางเลือกก็จะพาทุกท่านมาชมวิธีการผสมสารลำไยนะครับ แล้วก็การวิธีการฉีดพ่นด้วย ซึ่งอัตราส่วนผสมที่ท่านจะเห็นนี้ก็คือเป็นอัตราส่วนผสมสารปุ๋ยต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อันดับแรกนะครับที่ท่านเห็นสีขาวๆกำลังแกะยางรัดออกอยู่นี้ก็คือโซเดียมคลอเรตนะครับ แกะถุงเสร็จแล้วนะครับ เทลงไปเลยครับผม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับเขย่าออกจากถุงให้หมด เพื่อความเข้มข้นนะครับ ลำดับถัดไปนะครับผม ลำดับถัดไปก็คือ ปุ๋ยสูตร สิบห้า สอง สิบเจ็ด นะครับ สีเหลืองๆนะครับผม อัตราส่วนผสม สี่ขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรเช่นกันนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เทให้หมด อย่าให้หลงเหลือเช่นกันครับ เขย่าเขย่าเขย่าด้วยนะครับ แล้วก็ลำดับถัดไปนะครับ อันนี้เรียกว่าไทโอยูเรียครับผม เทลงไปเลยนะครับ เพื่อความเจ้มจนนะครับ กลมกล่อมต้นไม้จะได้กินอย่างอร่อยอร่อยครับ ไทโอยูเรีย เทลงไปเลยครับ สะบัดสะบัดด้วยนะ อย่าให้หลงเหลือนะครับ หลังจากถังแรกเทลงไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปผสมถังที่สอง ที่ท่านเห็นอยู่ในนั้นก็คือ สิบห้า สอง สิบเจ็ด ครับ เทลงไปครับผม เช่นกันกับถังแรกครับผม เทลงไปให้หมด สั่นสั่นสั่นนะครับ เขย่าเขย่าติดอยู่ตรงไหนตามซอกตามมุมเอาออกมาให้หมดครับ แนะนำนิดนึงนะครับว่า ปุ๋ยแล้วก็โซเดียมคลอเรตนะครับ อย่าให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับ ควรแยกถุงแยกชั้นให้ดีนะครับผม ห้ามรวมกันเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเป็นตัวกลางแล้วก็มีสิทธิ์นะครับ ที่จะจุดติดไฟได้นะครับผมเทลงไปครับไทโอยูเรียหรือว่าโซเดียมคลอเรตนะครับ ใส่ลงไปให้หมดครับ ทั้งสามอย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นไทโอยูเรียนะครับ เหมือนกันกับถังแรกครับผม ครบสามอย่างแล้วเนาะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอาให้ครบสามอย่างก่อนนะครับ แล้วก็นะครับ ในสูตรของผมก็จะมีตัวพิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ ฮอร์โมนอีทิฟอนครับผม หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่ายาบูมสับปะรด บางคนก็เอาไปเร่งน้ำยางนะครับ สำหรับสารตัวนี้บางคนก็ เอาไปป้ายควันผลไม้นะครับ สามารถใช้ได้ โดยผมใส่เข้าไป ถังละสองฝานะครับ หรือเท่ากับ สิบซีซี นั่นเอง ผมก็จะใช้ไม่เกิน สิบห้าซีซี นะครับ แต่ครั้งนี้ผมเลือกที่จะใช้ สิบซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว อ้อ ขออภัยนะครับผม ขออภัย ลืมครับผม มีอีกหนึ่งตัวครับที่ขาดไม่ได้ สำหรับการทำสารลำไย ในสูตรของผมก็จะมี สารจับใบครับ ใส่ลงไปด้วย ในอัตรา สองร้อยซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ <coughs> ด้วยความชำนาญการครับ ผมไม่มีการตวงวัดนะครับ สำหรับครั้งนี้เพราะว่าลืมที่ตวงครับ ก็จะอาศัยการกะเอานะครับ เมื่อเราใส่สารจับใบแล้วก็ ปุ๋ยฮอร์โมนนะครับ แล้วก็สารโซเดียมคลอเรตไทโอยูเรียในน้ำแล้วนะครับ ในถังแล้วนะครับ เราก็จะทำการคนให้เข้ากัน โคเล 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 ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ แต่ในภาพนี้ท่านจะไม่เห็นตอนขั้นตอนที่ผมโคเลนะครับ บางคนอาจจะใช้มอเตอร์นะครับในการปั่นเลยนะครับ ปั่นให้เข้ากันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาชมสีน้ำสักหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับที่ท่านเห็นอยู่ก็ น้ำก็จะประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราโคเลเสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผม เมื่อโคเลเสร็จแล้ว ใส่ถังเสร็จแล้ว เราก็จะทำการฉีดพ่นนะครับ ลำไยที่ท่านเห็นนี้อายุ ห้า ปีครับผม มีจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบ ต้น ต้นก็กำลังพอดีพอดีครับ กำลังเป็นสาวนะครับ แปลงนี้นะครับ ผมจะใช้เป้สะพายในการฉีดนะครับ เพราะว่าสามารถฉีดพ่นไปจนถึงยอดเหมือนกัน เมื่อสตาร์ทเครื่องได้ที่แล้วนะครับ อ้าว เร่งเครื่องเสร็จก็จัดการเลยครับ สำหรับวิธีการที่ผมใช้ก็คือการฉีดบนลงล่างนะครับ อาจจะ ไม่เหมือนใครหรืออาจจะเหมือนกันกับหลายๆท่านก็ได้นะครับบางท่านก็ไม่ได้ฉีดแบบนี้นะครับแต่ผมเลือกวิธีแบบนี้ครับสำหรับการฉีดสารลำไย เมื่อฉีดบนลงล่างเสร็จมีการสาดเข้าใต้พุ่มด้วยนะครับ โดยการสาดเข้าใต้พุ่มนี้ผมจะสาดเข้าเฉพาะการฉีดสารครั้งที่หนึ่งทั้งนั้นเท่านั้นนะครับขออภัยครับผม การฉีดสารเข้าใต้ทรงพุ่มนะครับผมจะฉีดเข้าทรงพุ่มเฉพาะ ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ ผมก็จะฉีดด้านนอกอย่างเดียว แล้วก็นะครับถามว่าทำไมผมฉีดบ่อยจังใบไม่ไหม้เหรอไม่ไหม้หรอกครับเพราะว่าผมใช้เพียงแค่สี่ขีดเท่านั้นเอง แล้วก็ผมพ่นวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันนะครับ การทำสารของผมจะจบสิ้นภายในสิบสองวัน อย่างช้าสุดนะครับสิบสองวันวันที่สิบสองนี่ ผมจะต้องพ่นสารให้ได้สี่ครั้งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวิธีการของผม อาจจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เลือกที่จะทำสารข้างบนอย่างเดียวนะครับโดยไม่โดยไม่ใช้สารล่างนะครับ เราก็จะประหยัดต้นทุนในเรื่องของ ค่าสารลำไยไปได้นะครับผม อ่าสำหรับที่วิ่งอยู่นั่นก็คือ คนตรวจงานผมครับตรวจทุกต้นครับว่าฉีดทั่วไหมนะครับ วิ่งตามไปตรวจทุกต้นเลยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ มี มีเรื่องใดสอบถามนะครับหรือข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ